สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRN อ่านข่าว วันนี้ขอเสนอข่าว ทูลกระหม่อมหญิง ทรงประทานของขวัญให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว อุ๊งอิ๊ง ปอ ปลื้มปิติ วันที่ 22 มีนาคม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในพิธีฉลองวิวาห์ของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร หรืออุ๊งอิ๊ง บุตรสาวของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กับคุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์ และนายปิฎก สุขสวัสดิ์ ที่โรงแรมโรสวูด ฮ่องกง โดยมีนายทักษิณ ชินวัตร เฝ้ารับเสด็จ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเสด็จถึง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้มีการปฏิสันถารกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาว รวมถึงบรรดาแขกที่มาร่วมงาน ก่อนประทานวโรกาสให้นางสาวแพทองธารและนายปิฎกเข้าเฝ้าเพื่อฉายพระรูป การนี้ทูลกระหม่อมหญิงได้ทรงคล้องพวงมาลัยและประทานหมอนให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ วันนี้ TRN อ่านข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา พบกันใหม่ข่าวต่อไปวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ